สวัสดีครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genital Jouster นะครับผมโดยวันนี้เราจะมาเล่นกันสามคนนะครับผมสามคนเหงาที่ไม่หลับไม่นอนกันในวันค่ำก็จะมีอ่าหมีนะครับผมที่เป็น พวงกุญแจสีเหลืองครับผมแล้วก็ Fran ที่เป็นสีส้มและ KarnKy ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับผมเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
มันให้เอาโบโรสเหรอวะ
เลียเลียตูด อะไรวะเนี่ยอ่ะ อ่าอ่าหมี
เกมเฮียอะไร disgusting ชิบหาย
Disgusting.
สกอร์บวกหนึ่ง
ว้าว เข้าใจอ่ะบัตบัต
อะไรบัต
เซ็ก
Fuck and be fuck บัตเต็ก
อ๋อ คือเราต้องเอาตูดไปปักหัวคนอื่นเหรอ
ไม่รู้แต่ปากลงกันกี้วะนี่ เหมือนหมาดำตูดกัน
counter attack เสียบเฮ้ยไม่ได้เหรออ๋อไม่ทันนะ
ฮะ แจ็คตัดลันคีปอัพสเตย์อิน
มันไวมากเลยเฮียเล่นเราเล่นเฮียอะไรวะสามสิบบาท อ๋อผ่านเหรอไปละกูเลื้อยเร็วมาก
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยไปละกูเลื้อยเร็วมากกูเลื้อยเร็วมากกูไปละ
โอ้
กูที่หนึ่งกูไปละ
เอ้ย อ้า
กระกูไวมาก
กูอยู่ไหน
Put a ring on it
Lord of the Ring
Lord of the Ring
เฮ้ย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 ใส่แหวนใส่แหวนแหวนของกู
อ้าว
เฮ้ยเชี่ยกูจะเอาแหวน อย่า ใส่แหวนใส่กูละหนึ่งวงคือเอาหัวก็ไปสวม
อ่ะ เอ้ย
เฮ้ยอย่าขวางกูนะ
อ่ะ
คือ หัวเป็นของกู Don't fuck anything
Don't fuck anything
อะไร
ซีเซน
คือให้ผ่านไปโดยที่ไม่โดนเรียบร้อ
เรียบร้อย
ย เฮ้ยระวังนะโดนนะโดนนะอ๋อหันตูดหลบอี
เหี้ยของอะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วกูโดนแบบเริ่มปุ๊บกูปุ๊บแล้วก็ไปเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไข่สั่น
อดใจไม่ไหวนะอดใจไม่ไหวนะอดใจไม่ไหว เอาเหลือคนเดียวอ่ะ นี่มันเอาหัวมุดใหญ่เลย
สองแหวน เฮ้ย KarnKy ที่หนึ่งเฉย
อ้าโอ้ยป่นน้ำใส่
เออ
สเปซคนนะ
เออ
เกลียดฟัก
เออ
อะไรอ่ะ
กระจุย
อะไรอ่ะปล่อยน้ำใส่ล็อกปลดล็อกอะไรอ่ะ ชุด
นมข้น
ชุดชุดปลดล็อกชุด
ปลดล็อกชุด ลุบ ลุบลุกลุบลุบ
Police officer เอ้ยหนาม
อะ
อะไรอ่ะ
Medical waste Don't touch the ring โอ้โห
Don't touch the syringe ร่างกูมีหนามด้วย <laughs> กูมีหนามอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าเบียด
โอ้ยกูเดินตามแล้วอีใครวะเนี่ย
กา
โอ้ยอ้าเดินอ้า
เฮ้ยเพราะมันแคบเพราะมันแคบ
ขาวขาวแล้วขาวแล้ว อ้า
กูแอบตรงนี้แหละ อ้าว
เรียบร้อยโดนโดนกันหมดไอ้เหี้ยรอดคนเดียว
เรซซิ่ง
เรียบร้อย
อ๋ออยู่ในวงว่ะ ไม่ยอมนะกูจะไม่ยอมเป็นกระตกวงหรอก
มา
มึงอะออกไปมึงอะ
เอ้ย
โอ้ย
นี่เสียบสูงเลย
อืมกลัวมึงดิ
อุ้ย อ้า
เสียงร้องไอ้หมีแบบ <laughs> เหมือนโดนจริงๆอ๋อมันมันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลุลงข้างล่างได้ไปไปมึงอะ โอ้ย <laughs> เสียงมันซวกแบบโอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ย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 โอ้
เฮ้ย หลบหลบแรงระเบิดหลบแรงระเบิด
ย ไปเลย
โจมตีเอ้ยหลบหลบ
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
ลื่นมันลื่นมันลื่น
ไป ออกไป
มันลื่นมันลื่น
ไป
ทำไมมันใหญ่
ไปอืม
โอ้ เสียงเลย
อ่า
อ่าอ่าเอาลงไปลงไป
เออ Don't touch me there This is my note เอ้ยบอมไม้
อืม เฮ้ย เอา ทำไมทำไมไม่ได้ เกมเหี้ยอะไรเนี่ยบั๊กเยอะชิบหาย
เออ
เกมแม่ง
Don't touch me there
เกมแม่งบั๊ก เยอะชิบหายเลย
This is my note square เออเอาดิ
ไส้เดือนสองตัวสไลด์ใส่กัน
อ่ะ
ไม่มีใครยอมใครวะ
ออกไปไอ้เหี้ยไม่ได้แต้ม
สปาเดย์ just relax
รีแลก โอเค
อ่า อ่า relax ลงน้ำหน่อย
กูลงน้ำแล้ว
อ่า relax
อ่า รีแลก อ่า
โอ้
โอ้
รีแลกรีแลกไหมล่ะ
เหี้ย
อ่ะ อ่า feels so good
หมี หมีจ๋า
โอ้
หมีหมี
เออ
หมี
เหี้ย
หมี
เอา
กระซัวกลับเลยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมีปุ่มอะไรด้วยน่ะปุ่มอะไรลองกดดิอ้าวกดไม่ทัน
เออว่ะไม่ได้กดเลยว่ะ Surf up
ค่ะฮะ
คอบังเกอร์
ข้าวบังเกอร์
อุ้ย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 ไปละ
อืม
ตึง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 
อ้า
เรียบร้อย
ตึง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  มันไม่มีหนาม
ไอ้เหี้ยผู้โชคดี
พวกไม่มีหนามไง
กูก็มีนะ
ตึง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 ดิฟโชว์ไปหนึ่งทีแหวะ
Double Delight
ตันเห รอ
Two is company
ตันเหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้ เอาไปปาดตูดเพื่อนเหรอเอ้ย
โย
อ๋อเอ้ยใครได้นานได้แน่เลยเอ้ยแบ่งแบ่งดิแบ่ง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 เฮีย
เออ
อยู่ไปแบ่ง
เออ Double Delight อากาศชนะอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเกมอย่างนี้ถนัดใช่ไหมมึงเอาตูดมานี่ อืม
ทำไมวะทำไมเล่นเกมอื่นไม่เห็นเก่งเลยวะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อมีโหมด unlock ด้วยว่ะ
What the fuck
มีโหมดใหม่ชุดใหม่ด้วย อ่าไอ้คิดที่กดไวเหลือเกิน
เทควิแค
โอ้ ก็แน่นอนว่า
อย่านะอย่านะ
เออ
ก้อย
ทำไมไม่โดน
หนีละ เฮ้ยอะไรอ๋อ
ไม่มีใครได้ Space Race Penetration เลยเว้ย
<laughs> Penetrate penetrate to friend กูไปละ
โย
วู
ดู ดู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 
ว้าว
โอ้ย
โอ้ ไปละ
อีแม่งบูด
โอ้ยหัวติดไปละนำแล้วนำก่อนทิ้งถ้าหลุดแมปแล้วก็ตายแน่นอนกูไปแล้ววู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรูรูอยู่นั่นพวกมึงไปไหนกันรูอยู่นั่นของกู ไม
เอาของเขาหมด
เรียบร้อย
่
แล้ว
ไอ้เหี้ย
ลูปลัด Race to the end
เฮ้ย
ลุกลุก
เรื่องเรื่องอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าแข่งความไวแล้วก็ผมที่หนึ่งแน่นอนอุ้ยติดไป
เอากูนับ อืม
โอ้ยเหี้ยแม่งแดด
ไปละอืมเดี๋ยวกูแซงทางโค้งเดี๋ยวกูแซงทางโค้ง
อ๋อ มึงแดนยังไงวะ
คึบไปแล้วปั๊ม
เฮ้ย
ชัยมาลูกพ่อชัยมาลูกพ่อกูไปก่อนละคึบพวกมึงติดอันใหญ่ กูไปละ เฮ้ยติด
เฮ้ย
ไปละ
โอ้ยติดไอ้
อย่า
กูไปละ
ปาน เอ้
ไอ้
ย ไอ้เหี้ย เหี้ย Lord of the Ring อะ
ถ้าเรื่องไวกูไม่แพ้ใครหรอก แหวนกู
นี่ได้แล้ว
เออเฮ้ย เฮ้ยกูไม่ได้ ยากูไม่ใช่แหวน
เฮ้ยมันบักเข้าไปได้ยังไงอะมันมันทะลุตัวเข้าไปได้ยังไงอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย พวกมึงขี้โกงไอ้เหี้ยขี้โกง
ได้ยังไงกัน
เฮีย Fine dining eat as much as you can
อีแอม มึงให้กูเอาไอ้นี้กินนี่เหรอ
ตูดแดกอะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
โอ้โห
โอ
โอ้ยโอ้
้
ไอ้
ยโอ้
ย
เหี้ย
ยโอ้ย ไม่ไหวว่ะเกมยี่นี่น่า
เอ้ยอย่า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 ดูกู
อืมสรัว อ๋ออร่อย ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่งใครนั้น
โอ้
ไม่แบ่งใครนั้นเฮ้ยกูสามารถกินเพื่อนเขาไปได้ไหมอะ กูดูดเพื่อนเขาไปได้ไหมอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยาดูดกู
เฮ้ยมึงรออยู่นิ่งๆดิมึงรออยู่นิ่งๆดิฟังไปดิ
ใครวะ
เฮ้ย
อ่ะ easy easy
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้ฟาน ไอ้ฟานแม่งที่สามตลอดเลยวะมันเป็นมันเป็นจูที่อ่อนแอ
ก็ก็นะก็ก็รู้อยู่ว่าใครกันที่มีกระเจียวที่อ่อนแอ
โอ้โห
ดูถ้าประสบการณ์ยังไม่ได้ ช่วยอะไรมึงประสบการณ์ยังไม่ได้ช่วยอะไรมึงเลยใช่ไหมวาน
Space Race โอ้โห พูดอย่างนี้เดี๋ยวดูตาหน้าเดี๋ยวดูตาหน้า Resting on board
โอ
อ้ยู่บนแพ
อุ้ยอุ้ย ก็มาดิครับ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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้
เหี้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวกูไปอีกแล้ว
โอ้ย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 
หน้าตาหน้าตามันเหี้ยมาก
โดนอะไรโดนอะไรฟาน
เออโดนเขี่ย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 โดน
โดนอะไร
ดูเดอะคายเคนโดนคายเคน
เขี่ย อืม
Release the Sky เคน
โอ้โอ้
กระบอกตกกระบอกตก
โอ้
ไม่ละไม่เอาไม่เอา
ลิลลี่เซคลาเคน
โอ้โอ้มันทำไมรู้สึกในหัวมันแบบ
โดนคาเคน
ในหัวมันแบบมันมัน นึกภาพตามเลยเหี้ยมากลงไปได้แล้วมึงอะ
เออ
เออเอ้ยโอ้ยจุ๊บ
อุ้ยอุ้ย
ไปไปโอ้ย
ดีลิทเดอะคายเคน
ทะลวง
เออเอ้ยไข่มึงลงมาแล้ว
ทะลวง ทะลวงเลื้อย มึงอะลงไปเฮ้ยเฮ้ยไปเลย
เอ้ ย
วิ่
Double Delight to his company
ของกู คราวเนี้ยกูไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ใครนะตูดกูจะไปก่อนละ ไปละ <laughs> งืด
เอ๊ะ <coughs> ไม่นะ
มึงดูท่ามึงจะได้กลายเป็นกระเจียวที่อ่อนแอแล้วอ่ะมี
เซิร์ฟ
กูต้องเซ็นเซอร์ทุกครั้งที่พูดคำว่ากระเจียวด้วยไหมแต่ที่ตอนตัดคลิปกูต้องแบบปี๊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 บอะ
ไม่ได้ เอ้า
เอ้ย ไปแล้ว ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
ทำไมกู เคลื่อนที่แล้วไม่ไปวะ
ไม่ไหวนะ
ต้องกด spacebar แล้วกันพี่
ไม่นะ
มากดกูก็ดิ่งลงไปดิ
ขำกูอ่อนเอ
ไม่มันพุ่งไป
ไม่นะ
Light out find each other in the dark
เฮ้ย เฮ้ยข้าจะซ่อนตัวในความมืดมิด
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเล่นไงวะเนี่ย
เหยียบปุ๊บสว่างแน่นอน อยู่ไหนอะฟันจ๋าหมีจ๋าเอ้ยเฮ้ยอะไรอะใครขยับอะใครขยับอะเห็นนะโอ้โหแล้วมันไม่สว่างให้ด้วยนะแม่งมืดตลอดไปเลยป่ะเนี่ย ใครชนอะไรกันวะเฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้
เอามึงเสียบกัน
ย หมี
มึงเสียบกันสองคน
เอ้ยไม่เสียบเสียบแล้วได้แต้มเสียบแล้วได้แต้ม
มันให้หาใช่แต่ว่าแต่ว่าพวกมันก็นะ
อ้า
หมี
กูเป็นหามที่อ่อนเอ
ไอหมีกลาย
เออ
อุ้ย
ไอหมีกลายเป็นกระเจียวที่ไม่แข็งแล้วอะ
เทียบบิ๊กแบ็คคอกเรื่องของจริงว่ะ
เฮ้ย
เหี้ย โดมิเนนต์สัตว์
มีมีมีชุดนักบวชด้วยหมีกระเจียวนักบวช
ปรินซ์อัลเบิร์ต
เอ๊ะ ไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนทีละคนนะเดี๋ยวมัน อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนทีละคนเปลี่ยนทีละคนไม่งั้นมันเริ่ม
อ่า
อ่าใครจะเปลี่ยนชุดก่อน
กูก็ได้
อ่ะ
อ่าอย่าเพิ่งเอาออกมาออกมาเออ
เออ อุ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮีย
กูหาปรินซ์อะปรินซ์กูอยู่ไหนไม่ปรินซ์ปรินซ์ ปรินซ์ชุดนักบวชกู
ไม่มีหรอเนี่ยไม่ไม่ เออ
หลวงพ่อมาแวว ลูก ลูกเฮ้ยมันขมิบด้วยเหรอ
เออมันเขามี
ก็อะไรอ่ะ
ไม่ไม่เขาบีบเองเวลาจะไปชนอ่ะจึ๊บเห็นไหม
ห้ามสอดใส่
นี่ขอขอขอ
เฮ้ยชุดดำกันเหรอทีมชุดดำเหรอ
ขมิบที่หมีขมิบขมิบจริงด้วยวะ
เอ้ย
มา เอา ทีมชุดดำมาเริ่ม
หัวปักหัวปัก กลบ
ออโรโบโรส
อุโรบลอส
ออริง
รอมาลิงคือเราว่าหมายถึงว่าให้เรา ทำวงกันนะนะ
ใช่แล้ว
งั้นก็อ่ะกูกูกูเสียไฟฟ้าแล้วกัน อุ๊ย
อย่าให้มีเสี้ยมอย่าให้มีเสี้ยมมาดินี่นี่
ไม่ได
อ้า
้
ไม่มีฮันตุ อ่าสดชื่น
Absent
โดนฟักไอ้นี่
don't fuck anything
Don't fuck anything
นี่มันตอนที่เริ่มแล้วไอ้หมีก็เสียบกูแล้วแล้วก็เบิดระเบิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เอ้ยมันมีคนถึงก่อนด้วยว่ะกูคงต้องไปก่อนแล้วนะ ทำไมมันให้เอาตูดนำวะ
น่า
มาทีนี้กูเล่นชิวๆ
เอา
<laughs> วู้
แล้วมึงกล้วยกล้วยมึงติดตูดไปแล้วนะ
เป็นหลวงพ่อมันดีอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวซื้อพอแบบนิ่มๆซื้อ
กล้วยมึงติดตูดแล้ว
ไอ้เหี้ยได้
หลอฟเดอะริงเดอะริงพอดี
ได้รางวัลความสำเร็จด้วยกูสวมแหวนสองอันได้ perfect partner เพราะสวมแหวนสองอันคนเดียว <laughs> เฮ้ย งัดขึ้นมาไงอะ
เฮ้ย
สองอันของกูปะละ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยมันบั๊กอะมันบั๊กเข้าไปหมดเลย
easy อืม
เอา
easy อุ้ยหามยาวมาก
เหี้ยมันบั๊กเข้าไปอะ
เก็ต
เก็บปั๊ม
Press the button
โอ้โห
What the fuck
ยังไงอะ ปั๊มยังไงอะแข่งกันปั๊มเหรอ อ๋อกดปุ่มกดปุ่มยืดกูยืด
ปุ่ม
กูยืดกดทุกปุ่มเลยที่มันเดินได้อะเพื่อนยืด
ปุ่มไหนวะ ไอ้เหี้ย
อ่า
คุยเหี้ยอะไรเนี่ย
หัวขยับไม่ได้ยาวเกินนะ
เฮียหำหรือลำไส้
อยู่นึกว่าโคลอนม้า
ทำไมกูตกกันดับเอื้อ
ไปแล้วหายไปแล้ว
ที่ มึงเป็นงามมึงเป็นหำที่อ่อนแอ
เอ้ยหำที่โอเน
เออ
อุ้ยหำที่แข็งแกร่ง
ไม่นะ
เป็นกูไม่ใช่มึง
เอ้ยคือ
วายหำที่สามวายกระเจียวที่สามวายนี่แน่ออนแอร์ก็โดนดิออนแอร์ก็โดน
มึงเป็นหำมึงมันเป็นหำมึงมันเป็นหำที่อ่อนแอ เออ มึงเป็นหำที่อ่อนแอ
อ้าว
อ้าวเข้ากันเยอะเกิน
อ่ะ
โอ้ยขี้เนี่ยโคตรทุเรศอะเหมือนแดกขี้อะ
เลิกซัวแบบ
ซวบ
ของกูของกูแย่งกิน
โอ้ยไม่
เฮ้ย
แย่งกิน
นะ
แย่งกินอ่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่ใช้ตูดแล้วมันใช้หะมันใช้ด้านหน้าขยับแล้วมันเข้าไปดูดไม่ได้ เหี้ยมันอันเบิ่มมากเลยกินเพื่อนเข้าไป แดกที่สอง
โอ้โหได้ด่ามยากพันทัดอัไซวิง
รู้สึกเจ็บอ่ะจริงๆนะ เฮ้ยเฮ้ยฮ่า กูจะไม่ยอมโดนคนเดียวหรอก พวกมึงทั้งหมดจะต้อง ติดเชื้อเพื่อนกูยังไงล่ะ โดนเข็มฉีดซะเรียบร้อย
แตกแตก แตกหมด
ยี่หมีรอด
เริ่มอัพ
อันนี้ก็ต้องเป็นกูอยู่แล้วยังไม่เคยแพ้สักรอบนะ อย่ามาขวางทางกู
ไม่
อย่าปาดกูปาดเลนกูปาดเลนปาดเลน ปาดเลน
ก็
กูปาดเลน <laughs> กูปาดเลน ปาละ
ตายไปซะพวกมึง โอ้
อ้าวกูชนะโอ้ยโอ้ย
เออ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ฟิลป๊อปปิ้นสวอลโลพิววิดโยบัต
<laughs> กินยาก่อนละ พอดีหมอสั่ง
อุ้ย
อ๋ออร่อย อ๋ออร่อย
ยา
ยากู
ตูดกินไม่ได้โอ้
ยากู
อย่าตัวกู
ยากูยาเออเออเออยากูยากู ยากู
เอ้ยปล่อยกูไป
ปุกปักกูยากูยากู ตัวกิน อ่าอร่อย
ไอ้เฮียมึงอัดตูดกูอย่างเดียวกูจะกินยังไง
ตึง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 เอ้ยที่สามนี่มันของใครวะไอ้ฟัน
ไอหมีฮะ
แสดงว่ามันมันไม่ค่อยได้ใช้เหรอ
ฮอทดอกเป็นโด
ไม่สามารถเอาชนะคองโกได้
แต่ละ
<laughs>
ไม่ได้แค่อามันไม่ได้แค่หำอาเซียน
เหลืองด้วยนะของจริงโอ้ถักไหมพรมมีข้อตรงกลางด้วย
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
อ๋อมันมีแบบมีแบบถอกกับไม่ถอกด้วยวะไม่มีดูหนังหุ้มปลายกูดิ กระดิกได้เลย ไอ้หมีหมี
เดี๋ยว
ลองลองลองมีอยู่นิ่งๆมีอยู่นิ่งๆมีอยู่นิ่งๆดิ มึงคิดเหมือนกูเหรอ <laughs> ฟานขอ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 หัวจุ่มหน่อย
ทอง
โอ้ disgusting ชิบหายเลยไม่ไหวละ
มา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 เริ่มมา
Disgusting
ว่าถ่ายไว้เฉยๆเอาไปลงไม่ได้
เฮ้ยกูไม่ได้ใส่ชุด
ปกติ
ไปแล้ว คล่องตัวไงคล่องตัวไม่ใส่ชุดคล่องตัวป่าเฮ้ยมันมันมีทำไมมีไอพ่นอ่ะทำไมมีไอพ่นอ่ะไปแล้วหนึ่ง
ไม่ มีคน แล้วทำไมกูทำไมกูไปไม่ได้ทำไมกัน
ความเร็วของแกไม่พอไงล่ะ
ไม่นะ
ไปแล
KarnKy อย่าทิ้งกู้ไป
ว ไปแล้วกระโปรง้อันดับหนึ่งไปแล้ว
แกกี
ว้า <laughs> ว้า
เฮกตัสรัน
ก็ถ้าเรื่องเร็วก็ก็พี่ก็เป็นที่หนึ่งมาเสมอ ที่มันมีคนแอบทะลุมันมีคนแอบทะลุไปด้านล่างว่ะ
The fuck
Get pump press button on start
กูจะใหญ่มากพวกมึงสู้กูไม่ได้หรอก
ยี เฮ้ย ทำไมเรือมันจังวะ อะไรกันกี้มึงนิ้วเร็วขนาดนี้
ทำไมกัน
เหี้ย ไม่ได้ เฮ้ยเราใส่กันเราใส่กัน
เออฟานฟานกูหันให้กูหันให้ฟานกูหันให้เร็วเร็วเร็วเออฟานมาฟานมาเออ
ให้หมีได้ให้หมีได้ เอา
เรียบร้อย
ไอ้เย้ยนี่แน่ ปวดหัวว่ะ
เก็ตฟัก
ปวด ปวดหัว เมื่อไหร่นรกนี้จะจบลง
เกมเหี้ยอะไรนี่
เหี้ยนรกขุมกระเจี๊ยบแต่สามสิบสี่
ลูกแปดเปรส
สามสิบสี่บาทสำหรับกูนี่คือคุ้มแล้วนะถ้าได้ขำขนาดนี้
บรื้อเอ้าไอหมีไปไหนอะ
อ้าวไอหมีดูดอ ไอหมีคอมดับ ไอหมีคอมดับฟาน ไอหมีคอมดับไปแล้ว
อ่า
แล้วทำไมกูติดอ้า
ไปลุกไปแล้ว
กูโดนผนังเกมบีบไปแล้ว ไอ้เหี้ยว่ายน้ำด้วยสัสบุ้ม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 
บรื้บรื้อ
นี่มันจะแข็งแกร่ง
ถ้ามีคนถามว่าเด็กๆทำอะไรอยู่
มีตอบว่า
เล่นกัน
ถูก
ไอ้เหี้ยมันนึกว่าแบบแบบว่าผู้หญิงเวลาคิดว่าผู้ชายทำอะไรกันตอนดึก